อ่ะ <laughs> อันนี้สาไม่รู้ว่าได้ record หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยว record อีกรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมา guidance นะคะ Okay, this is for Twin Flames Collective. Please guide me to this reading. I'd like to know what happened with collective love life and Twin Flame นะคะ Is there anyone would like to know? I mean, anything that the collective need to know? Please guide me to this type of reading. Okay. Right. โอเคนะคะ It's safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of all. ก็คือสปิริตบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่า ถ้าเขารักคุณแล้วเนี่ย ถ้าเขารักคุณเนี่ย เขาก็จะอยู่กับคุณนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ก็ต้องระวังเรื่องการหลอกลวงนิดนึงนะคะเขาอาจจะหลอกลวงตัวเอง คือจริง ๆ แล้วการที่จะอยู่กับเขา ถ้าคุณรู้ว่าคุณรักผู้ชายคนนี้จริง ๆ นะ คือถามว่าการที่ได้เขามาอยู่ด้วยแล้วแบบ แล้วเขาเหมือนมาอยู่ด้วยเพราะอะไรแบบใช่ความรักที่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วฝืนอยู่กับเขา เพราะเรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักหรือเราหรือเขามีความทุกข์ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขนะ การที่เราได้เขามาแล้วเขาต้องแบบไปนึกถึงคนอื่น หรืออย่างใจยังอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้เวลาเขานะคะ อันนี้ต้องแบบคิดมาก ๆ เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเชื่อนะคะ มาอีกแล้วนะคะ รอบแรกก็มีนะคะ trust นะคะ คือเชื่อนะคะ เชื่อใน connection ตรงนี้ This situation is calling for you to have faith นะคะ ก็คือต้องเชื่อนะ เชื่อในความรัก เชื่อในความสัมพันธ์ของ Twin Flame ถ้าเป็นคู่แท้กันนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขาใช่เนี่ย แน่นอนนะเราต้องให้เวลาเขาตรงนี้นะ What else the angel want us to know? โอเค โอ้ได้ reading มาหนึ่ง card นะคะ อันนี้อาจจะเป็น advice ที่ว่าคุณอาจจะได้แต่งงานกับคนคนนี้นะคะ อาจจะได้แต่งงานกับคนนี้ หรือผู้ชายคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็อยู่กำลังแบบว่าอยู่ในระหว่างการหมั้นหรือมั่นหมาย หรือจะอะไรอะวางแผนจะแต่งงานกันอะแล้วก็ situation นะคะ ในตรงนี้ใน relationship ตรงนี้อาจจะไปถึงขั้นนั้นแล้วก็ได้ด้วยเนาะแต่ว่า Angel ก็เตือนมาว่าให้ red flag นะคะ ก็คือต้องคอยระวังด้วยในเรื่องของการหลอกลวงหรือการเข้าใจผิดหรือการปกปิดนะคะ อะไรพวกนี้เนาะ I have two more อยากให้ you ถ้า you มีความรู้สึกรักหรือคิดถึงก็ให้ส่ง message ข้อความบอกเขาไปเลยนะคะ แล้วก็ให้รู้ใจตัวเองนะ ถ้ามีความรู้สึกแบบเออฉันรู้สึกคิดถึงเขาเนาะฉันรักเขาก็บอกเขาได้เลย บอกเลยนะ เออ แบบว่า มันก็จะเป็นความรู้สึก มันก็จะเป็นอะไรที่ดีๆอะเนาะ มันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนสัมผัสเราอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ One more โอเค แล้วก็ stay optimistic ก็คือ about your love life คิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเชื่อใน faith เชื่อในสิ่งเชื่อในเขาเรียกอะไร spirit เหรอ เชื่อในจิตวิญญาณตรงนี้ว่า เออ นะ แบบ เดี๋ยว you ก็เดี๋ยวก็มานะ ถ้าเกิด you เชื่อในตรงนี้ความรักแท้ก็จะมานะคะ แล้วก็ถ้าคิด positive นะ คือเหมือนกับว่ามองในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ย พยายามพยายามอย่าเอาแง่ไม่ดีมาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าเหมือนอย่าไปพยายาม control นะคะ หรือว่าไปตามไปคิดไปแบบฉันจะไม่ส่งข้อความจะให้เขาส่งมาก่อนอะไรอย่างงี้ หรือว่าฉันจะเหมือนแบบจะแบบคือแบบพยายามไม่ไป control เขา ถึงเขากลับมาก็พยายามที่จะแบบเหมือนแบบไม่ต้องไปบอกเขาเออเธอต้องเลิกกับมันหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> คือต้องให้เวลาเขาอย่าไป control นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ได้แค่นี้ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ อันนี้ energy today ขอบคุณมากค่ะ